สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 1,619 ดอลลาร์ถึง 1,640 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 112.12 ถึง 112.84 จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 37.78 ถึง 38.01 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ โดยได้รับปัจจัยกดดันหลังการประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเฟดมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้น 0.75% ซึ่งเป็นไปตามที่คาดการไว้ ทั้งนี้นะคะการแถลงหลังการประชุมของนายเจโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดมีถ้อยแถลงยืนยันที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่อง และยังคงนโยบายการเงินที่เข้มงวดต่อไป ซึ่งประธานเฟดกล่าวว่าภารกิจของเฟดในการต่อสู้กับเงินเฟ้อยังไม่เสร็จสิ้น เรายังต้องดำเนินการคุมเข้มนโยบายการเงินต่อไป โดยอัตราดอกเบี้ยสูงสุดนั้นสูงกว่าที่คาดไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวนะคะ ส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐดีดตัวขึ้นและกลับมากดดันทองคำ ราคาทองคำทางเทคนิคยังคงเคลื่อนตัวในแนวโน้มทิศทางขาลงระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,615 ดอลลาร์และ 1,600 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,585 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,650 ดอลลาร์และ 1,660 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,680 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2565 อ้างอิงราคาของวันที่ 3 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 2 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2565 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 29,250 บาท ขายออก 29,350 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 28,728 บาท 20 สตางค์ ขายออก 29,850 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 3 นะคะ ราคาเป็นลบไปที่ 150 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะแต่ว่าบางครั้งแม่สินอาจจะตอบช้านะคะก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้านะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ